กลับมาในช่วงประเด็นเป็นข่าวแน่นอนครับ คุณวรินทร์เรียนให้ทราบนะครับว่าหลังจากเกิดอุทกภัย หมวดการเยียวยานั้นต้องเร่งและช่วยเหลือให้ทันท่วงทีนะครับ ซึ่งโฆษกศปชนะครับก็บอกว่าจัดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากเกิดอุทกภัยใหญ่หมื่นบาทครับ มาตรการต่างๆเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปช้าๆนะฮะคุณจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในฐานะโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือที่เราเรียกว่าศปช กล่าวถึงมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากอุทกภัยคลี่คลายว่าแบ่งออกเป็นสองเฟสด้วยกัน มาตรการแรกแก้ไขเฉพาะหน้าให้กับจังหวัดที่ประสบอุทกภัยอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับอย่างเช่นเชียงใหม่เชียงรายพื้นที่ลำพูนพะเยาลำปาง เช่นเตรียมการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ก็เรียกง่ายว่าประชุมครม.สัญจรนั่นแหละฮะออกไปในพื้นที่เชียงรายเชียงใหม่ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะเรียกความเชื่อมั่นจากภาคเอกชนและนักท่องเที่ยวให้คืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนอีกมาตรการหนึ่งนะคะก็คือการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะเช่นการจัดโครงการแอลเหนือคนละครึ่งและที่สำคัญค่ะยังเร่งเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ก่อนหน้านี้ได้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการไปแล้วค่ะโดยจากนี้นะคะจะเร่งดำเนินการจ่ายให้กับผู้ที่ลงทะเบียนโครงการไว้ก่อนหน้านี้ให้ทันในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อเติมเม็ดเงินให้เกิดการใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงยังเตรียมนโยบายต่างๆเพื่อลงไปดำเนินการในพื้นที่ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นเช่นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวการจัดกิจกรรมส่งเสริมการประกอบกิจการของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในด้านต่างๆค่ะทั้งนี้นะคะโฆษกศปช.ก็ยังได้กล่าวถึงการเยียวยาประชาชนที่ประสบภัยที่ได้ปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาเป็นครอบครัวละ เก้าพัน บาทโดยคาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้จะสำรวจความเสียหายเกือบ ห้าสิบ จังหวัดได้แล้วเสร็จค่ะ รวมไปถึงยังมีค่าใช้จ่ายเป็นเงินช่วยเหลือค่าล้างดินโคลนที่จังหวัดเชียงรายอีกครอบครัวละ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่และกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนการยกเว้นการเก็บค่าน้ำประปาค่ะเพื่อชำระล้างดินโคลนและการยกเว้นภาษีให้กับผู้ประสบภัยค่ะ